นะ ก็คือนะให้ดูนะเขาบอกว่าจริงๆโจทย์น่ะโจทย์เรื่องความร้อนเนี่ยมันสั้น โจทย์มันสั้นมากแต่เวลาคิดเนี่ย นะมันจะคิดหลายขั้นตอนลูกมันไม่ได้คิดขั้นตอนเดียว หนูดูนะว่าเวลาเราบอกว่าให้หาความร้อนทั้งหมดที่ทำให้น้ำ นะคะ อุณหภูมิ 72 องศาเซลเซียสลงเย็นตัวลงนะคะจนเป็นน้ำแข็ง-10 องศาเซลเซียสโจทย์มีแค่นี้เองนะเนี่ยแต่เวลาเราหาค่าความร้อนเด็กๆมันมีหลายขั้นตอนที่แอบแฝงอยู่ในนั้นนะเราดูนะ ว่ามันเริ่มจาก น้ำ 72 องศา นะก่อนที่มันจะไปเป็นน้ำแข็งมันต้องกลายไปเป็นน้ำที่กี่องศาเด็กๆ
ศูนย์
0เพราะฉะนั้นมันต้องทำขั้นตอนน้ำที่มีอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงจาก 72 องศาไปเป็น 0 องศาขั้นตอนนี้ก็ต้องหาความร้อนมาค่าหนึ่งละ ในขณะเดียวกันนะถามนิดนึงช่วงนี้เราใช้สูตร Q อะไรลูก Q เท่ากับอะไรคะ อะไรเปลี่ยนจากน้ำ 72 มาเป็นน้ำ 0 องศาอะไรเปลี่ยนอุณหภูมิเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเราใช้สูตร Q เท่ากับ 2 สูตรระหว่าง ML กับ MC delta T ใช้สูตรไหน ดูสิ มันเป็นน้ำเหมือนเดิมมันเป็นน้ำเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นสถานะไม่ได้เปลี่ยนแต่อะไรเปลี่ยนลูก อุณหภูมิเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเราใช้สูตร Q อะไรลูก
MC delta T อะไร delta T นั่นแหละครู
MC delta T เมื่อไหร่มีคำว่า
เออ
delta T อยู่ในสูตรมันคือการเปลี่ยนอุณหภูมิเปลี่ยนความร้อน คำนวณในการคำนวณหาความร้อนขั้นที่หนึ่งอ่ะแต่พอมันเป็นน้ำ0 องศาเสร็จมันยังไม่เป็นน้ำแข็ง-10อ่ะเพราะฉะนั้นมันต้องมีช่วงที่น้ำนะคะกลายไปเป็นน้ำแข็งแต่ตรงนี้ครูถามหน่อยการที่น้ำจะเป็นน้ำแข็งได้มันเป็นการเปลี่ยนสถานะใช่ไหมคะ ใช่ไหม ใช่ไหม
ครับ ครับ
ใช่เพราะฉะนั้นน้ำอุณหภูมิต้องเท่าไหร่ถึงจะเปลี่ยนสถานะไปเป็นน้ำแข็งได้น้ำต้องอุณหภูมิเท่าไหร่ ช่วงการเปลี่ยนสถานะอุณหภูมิ
ศูนย์
เท่าไหร่
0 องศา
ศูนย์ อุณหภูมิต้อง0 องศา ถามว่าถ้าเราจะหาความร้อนตรงนี้ใช้สูตรอะไร Q อะไร Q อะไรลูก ตรงนี้ ขั้นตอนที่สองการที่มันเปลี่ยนสถานะ
ML ครับ
อุณหภูมิ เพราะฉะนั้นตรงนี้ใช้ ML L ที่เป็น L หลอมเหลวด้วยเพราะฉะนั้นมีค่าเท่าไหร่80นะ L มีค่า80นะส่วนช่วงที่3ยังไม่บอกเลยนะเนี่ยคือโจทย์มันสั้นมากแต่เราต้องรู้เลยว่าเฮ้ยเขาหาว่าความร้อนที่ทำให้ น้ำเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งซึ่งไม่ใช่น้ำแข็งปกติเป็นน้ำแข็งที่มี-10 องศาเพราะฉะนั้นมันมีช่วงอีกช่วงหนึ่งที่เกิดขึ้นคือความร้อนที่ใช้ในการ เปลี่ยนน้ำแข็งอุณหภูมิของน้ำแข็งตรงนี้0 องศา ไปเป็น นะคะ0 องศา ไปเป็น-10 องศาเพราะฉะนั้นมีความร้อนช่วงที่หนึ่ง ที่ขั้นที่หนึ่งก็มีความร้อนที่ใช้ขั้นที่สองก็มีความร้อนที่ใช้ ใครจี้ใครอยู่ ขั้นที่สามก็มีความร้อนที่ใช้ถามว่าใช้สูตรอะไรขั้นที่สามเป็นการเปลี่ยนสถานะหรือเปลี่ยนอุณหภูมิต้องดูเลยนะเปลี่ยนสถานะหรือเปลี่ยนอุณหภูมิคะ
เปลี่ยนอุณหภูมิ
เปลี่ยนอุณหภูมิเพราะฉะนั้นเราใช้สูตรหาค่าความร้อนคือ Q อะไรคะ M อะไร M อะไรเอ่ย
เอ็มแอล
เมื่อไหร่ก็ ML เด็กๆอ่ะครูมาดูกันนิดนึงค่า L คือค่าอะไรค่า L คือค่าความร้อนแฝง ความร้อนแฝง รู้ไหมความร้อนแฝงมันคืออะไร L เนี่ยมันคือค่าความร้อน ที่ใช้ในการเปลี่ยนสถานะ ค่า L นะค่า L คือค่าความร้อนแฝงความร้อนแฝงที่ใช้ในการเปลี่ยนสถานะหนูจะใช้ค่า L ก็ต่อเมื่อมีการเปลี่ยนสถานะเท่านั้น ถ้ามีการเปลี่ยนสถานะต้องมีสูตร Q เท่ากับ ML เกิดขึ้นแต่ตรงนี้เมื่อกี้ครูถามเตยเตยบอกว่ามันเป็นการเปลี่ยนอุณหภูมิใช่ไหมคะจาก0องศาไปเป็น-10องศาเนี่ยถามว่าเราจะใช้ ML ได้ไหมมันมีการเปลี่ยนสถานะไหมคะมีไหมคะเตยตรงนี้หรือว่ามันเปลี่ยนอุณหภูมิถามว่าอุณหภูมิมันนิ่งๆหรืออุณหภูมิมันเปลี่ยนช่วงที่3น้ำแข็ง0องศาไปเป็นน้ำแข็ง-10องศาเป็นสถานะไหมมันยังเป็นน้ำแข็งเหมือนเดิมแสดงว่าสถานะไม่เปลี่ยนเพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้สูตรนี้นะเราต้องเลือกใช้สูตรอะไรคะเตย Q เท่ากับอะไรคะอุณหภูมิเปลี่ยนก็ใส่นี้มารอเลยแล้วก็ใส่ข้างหน้าคือ MC delta T ถ้าอุณหภูมิมันเปลี่ยนแปลงเราจะใช้นะเมื่อไหร่ก็ตามอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงเราต้องใช้ Q เท่ากับอะไรคะก็สูตรอะไรล่ะมันก็ต้องเป็น MC delta T ตัวนี้เป็นตัวบอกว่าอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงเข้าใจคำว่าอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงไหมอ่ะจากน้ำแข็ง0องศาไปเป็นน้ำ0องศาถามว่าเปลี่ยนไหมอุณหภูมิเปลี่ยนไหมคะน้ำแข็ง0องศาไปเป็นน้ำ0องศาอุณหภูมิเปลี่ยนไหมช่วงนี้เปลี่ยนไหมคะอุณหภูมิไม่เปลี่ยนเนาะไม่เปลี่ยนนะน้ำผึ้งก็ไม่เปลี่ยนนะเนี่ยอย่างนี้ถือว่าไม่ได้เปลี่ยนอุณหภูมินะแต่ถ้าน้ำ0องศาไปเป็นน้ำ50องศาช่วงนี้ถามว่าช่วงนี้อุณหภูมิเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมคะช่วงที่2นี่ช่วงที่2นี่ช่วงที่1ช่วงที่1อุณหภูมิไม่เปลี่ยนช่วงที่2อุณหภูมิเปลี่ยนอ่ะถ้าน้ำ50องศาไปเป็นน้ำ100องศา เป็นน้ำเดือด100 องศา นะถามว่าช่วงนี้เป็นไง อุณหภูมิเปลี่ยนไหมคะ เนี่ยช่วงนี้ก็เปลี่ยนอีกเห็นไหมคะเพราะว่าค่าอุณหภูมิมันไม่เท่าเดิม แต่ถ้าจาก ดูนะถ้าจากน้ำ100 องศา ไปเป็นไอน้ำ100 องศาเซลเซียสถามว่าตรงนี้อุณหภูมิเปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหมคะ เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน100 องศาตรงนี้ กับ100 องศาตรงนี้อุณหภูมิไม่เปลี่ยนนะมันเท่าเดิมเพราะฉะนั้น จุดที่ นะคะจุดการเปลี่ยนสถานะจากน้ำแข็งกลายเป็นน้ำอุณหภูมิเท่าไหร่เด็กๆถ้าน้ำแข็งสามารถเปลี่ยนกลายเป็นน้ำเปลี่ยนสถานะเป็นน้ำได้น้ำแข็งนั้นต้องมีอุณหภูมิเท่าไหร่ มันถึงจะเปลี่ยนสถานะได้ อุณหภูมิน้ำแข็งต้องมีอุณหภูมิเท่าไหร่เด็กๆน้ำก็ต้องขึ้นเท่าไหร่ ก็ต้อง0 องศาเซลเซียสเหมือนกันน้ำแข็งจะเปลี่ยนสถานะได้ก็ต้อง0 องศาเซลเซียสจริงไหม จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นช่วงที่มีการเปลี่ยนสถานะอุณหภูมิมันจะเหมือนเดิม ช่วงที่มีการเปลี่ยนสถานะช่วงน้ำแข็งที่มันน้ำแข็งกำลังละลายอะลูก อุณหภูมิน้ำไม่เปลี่ยนนะหรือช่วงที่น้ำกำลังจะเป็นน้ำแข็งเข้าตู้เย็นเนี่ยแล้วมันกำลังเกิดน้ำแข็งขึ้นเนี่ยอุณหภูมิมันก็ไม่เปลี่ยนนะลูกมันก็อยู่ที่0 องศาเหมือนเดิม ในขณะเดียวกันน้ำนะคะไป เอาเป็น น้ำเดือด ต้องเดือดก่อนไหมน้ำ
ต้องเดือดครับ
เพราะฉะนั้นอุณหภูมิน้ำต้องเท่าไหร่ครับถึงจะกลายเป็นไอน้ำต้องเป็น100น้ำต้อง100น้ำต้อง100
ร้อยองศา
องศา อ่ะพัดละไอน้ำจะกลับมาเป็นน้ำได้อุณหภูมิเท่าไหร่ลูกเมื่อสารถึงจุดเดือดแล้วเรายังคงต้องต่อเราวัดค่าอุณหภูมิแล้วปรากฏว่าอุณหภูมิมันคงที่หรือเพิ่มขึ้น สารบริสุทธิ์น้ำเป็นสารบริสุทธิ์นะ สารบริสุทธิ์ต้องมีคุณสมบัติ
คงที่
คงที่เพราะฉะนั้นช่วงที่น้ำเดือดกับไอน้ำอุณหภูมิมันต้องคงที่100เท่ากันเลยนะ
เหรอ
ดูดีๆนะเด็กๆช่วงจุดที่มีการเปลี่ยนสถานะไม่ว่าน้ำแข็งกลายไปเป็นน้ำหรือน้ำกลายไปเป็นน้ำแข็งอุณหภูมิมันจะเท่าเดิมคือ0 องศา ไม่มีการ อุณหภูมิไม่มีขึ้นไม่มีลงช่วงการเปลี่ยนสถานะอุณหภูมิคงที่ หรือกระทั่งน้ำเดือดกลายไปเป็นไอน้ำมันก็เป็นการเปลี่ยนสถานะหรือไอน้ำกลายมาเป็นน้ำเดือดเนี่ยเหมือนไอน้ำมาเป็นฝนเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนสถานะอีกซึ่งอุณหภูมิที่ใช้ในการเปลี่ยนสถานะมันก็จะคงที่เสมอ นะ กราฟอุณหภูมินี่กราฟเวลา นะคะ ถ้าเราดูนะคะว่าเฮ้ยช่วงนี้ของกราฟมีแนวขึ้นแสดงว่าอุณหภูมิมันค่อยๆเพิ่มขึ้นแสดงว่าตรงนี้เปลี่ยนอุณหภูมิ แต่ช่วงไหนที่กราฟนิ่งๆแสดงว่าอุณหภูมิมันนิ่งๆแบบนี้สมมุติตรงนี้เป็นอุณหภูมิ0องศาอันนี้เป็นอุณหภูมิ100เฮ้ย0องศานิ่งๆแบบนี้ให้แล้วความร้อนใช้ไปทำอะไรความร้อนที่ใส่ไปตั้ง10นาทีสมมุติตรงนี้10นาทีนะ ตรงนี้5ตรงนี้เป็น15ความร้อนที่ใช้ไปใน10นาทีตรงเนี้ยเฮ้ยใช้ไปในการทำอะไรในเมื่ออุณหภูมิมันคงที่ก็ใช้ไปในการเปลี่ยนสถานะ ใช่ไหมเปลี่ยนสถานะจากน้ำแข็งกลายมาเป็นน้ำ อันนี้พอได้นะ การดู การเปลี่ยนแปลงของสาร เข้าใจยังคะ อ่ะถ้าอย่างนั้น ถาม ครูจะถามนะ เบส ช่วงน้ำแข็ง
อ่า
ช่วงที่สาม น้ำแข็ง0องศาไปเป็นน้ำแข็ง-10องศา ช่วงนี้อุณหภูมิคงที่หรืออุณหภูมิเปลี่ยนแปลง
อุณหภูมิ เปลี่ยนไหมครับอ่ะ
ก็นี่ไงก็ดูสิมันไม่เท่ากันแสดงว่าช่วงนี้อุณหภูมิเปลี่ยน พออุณหภูมิเปลี่ยนปุ๊บรู้เลยว่าใช้สูตร delta T หาค่า Q อ่ะถ้าครูอยากหาปริมาณความร้อนที่ทำให้น้ำแข็ง0องศากลายไปเป็นน้ำแข็ง-10องศาเซลเซียสหาค่าพลังงานความร้อนโดยใช้สูตรอะไร
M เอ้ย M C delta T
ทำไมถึงใช้ delta T ทำไมถึงใช้ delta T เพราะว่าอะไร เพราะอะไรถึงใช้ delta T
ที่เปลี่ยนเหรอวะ
เพราะอะไรมันเปลี่ยน
คืออะไรวะ
เพราะอะไรมันเปลี่ยนล่ะ
ที่เปลี่ยน
เพราะที่มันเปลี่ยนไงเราก็เลยใช้ MC delta T คำที่หนึ่ง ครูถามทีละคำถามคนอื่นฟังนะแล้วดูเพื่อนตอบถูกไหม น้ำ72องศาไปเป็นน้ำ0องศาครูถามว่าอุณหภูมิเปลี่ยนหรืออุณหภูมิคงที่
เปลี่ยน
เปลี่ยน เห็นเปล่าช่วงนี้อุณหภูมิเปลี่ยนอีกแล้วพออุณหภูมิเปลี่ยนแล้วครูถามต่อว่าหาความร้อนที่ทำให้น้ำ72องศาเซลเซียสคือเราต้องต้มความร้อนใช้ความร้อนเท่าไหร่ที่จะทำน้ำ72องศาเซลเซียสอ๋ออันนี้ไม่ใช่ต้มดิเพราะต้องเอาไฟออกนะต้องเอาความร้อนออก ต้องใช้ความร้อนออกมาเท่าไหร่ที่จะทำให้น้ำ72องศาเซลเซียสกลายเป็นน้ำ0องศาเซลเซียสหนูจะใช้วิธีคิดโดยใช้สูตรอะไร มีกี่สูตรเวลาสูตรหาค่าพลังงานความร้อน Q เท่ากับ ปริมาณความร้อน เมื่อเขาถามเรื่องปริมาณความร้อนก็มี QML กับ QMC delta T อ่ะ คำถาม ตรงนี้พออุณหภูมิเปลี่ยนปุ๊บ อุณหภูมิมันไม่นิ่ง หนูจะใช้สูตรอะไรในการหาค่า Q คะ
MC delta T
เออ ถูกต้อง Q เท่ากับ MC delta T นะ มันมาจาก MC delta T สูตรนี้นะ อ่ะ โอเค
อะไรนะครับครู
ช่วงที่น้ำ0องศาเซลเซียสไปเป็นน้ำแข็ง0องศาเซลเซียส ช่วงนี้อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงหรือว่าอุณหภูมิคงที่
อุณหภูมิคงที่ครับ
ถ้าอุณหภูมิคงที่แล้วมันใช้ความร้อนในการเปลี่ยนสถานะจากน้ำไปเป็นน้ำแข็งเท่าไหร่ หาได้จากสูตรอะไร
เออถ้าเป็นอย่างนี้ก็
ใช้สูตรอะไร เราบอกว่า T คงที่หนูจะใช้สูตรอะไรในการหา M อะไรลูก
M L
เออ มันต้องใช้ Q เท่ากับ M L เพราะว่าอะไร ก็นี่ไงมันเปลี่ยนสถานะ มันต้องใช้ค่าความหลอมเหลว ความร้อนแฝงของการหลอมเหลว น้ำแข็งพิมพ์ครูจะถามหนูว่า น้ำแข็ง0องศาเซลเซียสไปเป็นน้ำ0องศาเซลเซียส ตรงนี้อุณหภูมิคงที่หรืออุณหภูมิเปลี่ยนแปลง
คงที่ค่ะ
อุณหภูมิคงที่อ่ะถ้าอุณหภูมิคงที่เวลาเราหาสูตร อุณหภูมิคงที่เนาะ อ่ะคงที่ก็คือเปลี่ยนสถานะ เพราะฉะนั้นถ้าเราหาค่าพลังงานความร้อนที่ใช้ค่าพลังงานความร้อนเท่าไหร่ เราจะใช้สูตรอะไรคะ
Q เท่ากับ ml ค่ะ
Q เท่ากับ ML
ml
เออโอเค L ในที่นี้คือ L หลอมเหลวหรือ L กลายเป็น I
L หลอมเหลวค่ะ
L หลอมเหลว เพราะอะไรถึงเป็น L หลอมเหลว ดูยังไงคะ ดูที่อะไรถึงรู้ว่าเป็น L หลอมเหลว เพราะอะไร
เพราะว่าอุณหภูมิ0องศา
อุณหภูมิ เออ เพราะ0องศามันคือค่าที่น้ำแข็งกลายเป็นน้ำหรือไม่ก็น้ำกลายเป็นน้ำแข็งนึกออกนะ เราเลยเลือกใช้
ค่ะ
L หลอมเหลวคือ80นะ อ่ะโอเค อ่ะต่อมา นิ้ง เออ นิ้งนิ้งนิ้ง
คะ
เออ นิ้ง ขั้นที่สองครูถามหนูว่า อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงหรืออุณหภูมิคงที่คะขั้นที่สอง ขั้นที่สอง การที่น้ำเดี๋ยวครูเขียนก่อน
อันที่สอง
การที่น้ำนะคะ0องศาเซลเซียสกลายไปเป็นน้ำ50องศาเซลเซียส
อ๋อ
อุณหภูมิคงที่หรืออุณหภูมิเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงค่ะ
อุณหภูมิเปลี่ยนแปลง อ่ะอันนี้อุณหภูมิเปลี่ยน พออุณหภูมิเปลี่ยนมันคือการเปลี่ยนอุณหภูมิ เพราะฉะนั้นให้นึกถึง delta T เพราะฉะนั้นเวลาเราหาค่าความร้อน ที่ใช้ในการทำให้น้ำมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นจาก0องศาไปเป็น50องศา ใช้สูตร Q เท่ากับ
Q เท่ากับ M
M
MC delta T ค่ะ
MC delta T เริ่มตอบกันได้แล้ว เริ่มตอบกันถูกด้วยแสดงว่าเริ่มเข้าใจแล้วนะ เริ่มเข้าใจแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเข้าใจแล้วง่ายๆนะครูจะไปแบบว่าถ้าอย่างนั้นเข้าคำนวณเลย วิธีต่อมาคือแทนค่าเลยค่ะ แทนค่าเลย ยังดูข้อนี้นะคะเขาบอกว่าต้องใช้ความร้อนทั้งหมดเท่าไหร่ที่ทำให้น้ำแข็ง 5 กรัม ที่0องศาเซลเซียสไปเป็นน้ำ50 กรัม เอ้ย50 น้ำแข็ง0องศาเซลเซียสไปเป็นน้ำ50 องศาเซลเซียส สั้นๆนะ สั้นๆ แต่กว่าที่น้ำแข็ง มันจะกลายไปเป็นน้ำ50 องศาเซลเซียสได้ มันต้องผ่านอะไรบ้าง มันต้องผ่านการเปลี่ยนสถานะก่อนขั้นตอนแรก เปลี่ยนสถานะ ก็คือทำให้น้ำแข็ง0องศาละลายกลายเป็นน้ำ0องศาก่อนนะคะ แล้วขั้นที่สองค่อยน้ำ0องศา ค่อยเพิ่มขึ้นเป็นน้ำ50 องศาเซลเซียส มันมีความร้อนที่ใช้2ขั้นตอน เจอแบบนี้ปุ๊บ โจทย์สั้นมากเลยนะ แต่กว่าที่น้ำแข็ง จะกลายไปเป็นน้ำ50 องศา หนูต้องรู้ตัวเลยว่าเฮ้ยน้ำแข็งเนี่ยมัน0องศา เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเป็นน้ำ50 องศา มันต้องกลายเป็นน้ำ0องศาก่อนนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องมีความร้อนค่าที่1 Q1 เกิดขึ้น จากน้ำ0องศาไปเป็นน้ำ50 องศาก็ต้องมี Q2 เกิดขึ้น โอเคไหมคะ มันก็จะได้ Q2 Q เพราะฉะนั้นหาความร้อนทั้งหมดก็คือเอา Q ที่1 Q ที่หาได้ Q ที่1นะ มาบวกกับค่า Q ที่หาได้ใน Q ที่2มาบวกกันก็ถึงจะเป็นคำตอบที่เราจะตอบได้ในข้อนี้นะคำตอบข้อนี้หา Q1 มาก่อนว่าเท่าไหร่ Q2 เท่าไหร่เอาสองนี้มาบวกกันก็จะได้เป็นคำตอบออกมา ความร้อนช่วงแรกน้ำแข็ง0องศาไปเป็นน้ำ0องศา นี่คือความร้อนช่วงแรก ไปเป็นน้ำ0องศานะความร้อนช่วงแรกนะ ใช้เห็นป่ะเมื่ออุณหภูมิคงที่ นี่ไง อุณหภูมิคงที่ว่ะ เพราะนั้นเลือกเลย Q เท่ากับ ML เอามาใช้เลย เราจะไม่ใช้ Q เท่ากับ MC delta T เราต้องเลือกสูตรนี้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมอ่ะเพราะอะไรก็นี่ไงอุณหภูมิมันคงที่ไงเราใช้อันนี้ ถามว่าค่าเวลาแทนค่าปุ๊บ Q ไม่รู้ Q ไม่รู้ ไม่รู้ M รู้ไหม M เขาบอกแล้วว่า5กรัม M 5กรัม C เท่าไหร่ค่า C อันนี้ไม่ต้องใช้ C เพราะว่าอะไรมันใช้ ml เพราะ C เราไม่ต้องเราก็ค่า L เลย L ที่ใช้คือ L นะ0องศาก็เป็น L หลอมเหลว80นะคะ80 แคลอรี่ต่อกรัม องศาเซลเซียสL หลอมเหลว วิธีหาก็ง่ายๆเลยแทนค่าไปเลยค่ะ M เท่าไหร่ M คือ5คูณกับ L ก็คือ80คือตรงนี้เด็กทำได้ครูว่ามันไม่ได้ยากเพียงแต่ว่าหนูจะผิดหรือไม่ผิดมันอยู่ที่การเลือกสูตรแค่นั้นเอง ครูไม่ได้ห่วงคำตอบตรงนี้นะ คำตอบที่หนูจะหากันตรงนี้ครูไม่ห่วงนะเพราะว่ามันไม่ยากนะ5 8 40นะคะก็400แคลอรี่ จริงไหม อ่ะโอเคพอเข้าใจยังทุกคนพอเข้าใจยังคะว่าเฮ้ยเวลา เราดูเนี่ยเราต้องใช้สูตรให้เป็นเพื่อที่จะหาคำตอบให้ได้